สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับต้องยอมรับเลยนะครับว่าปัจจุบันนี้ทีมของเรานะครับยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับสี่นัดหลังสุดนะครับแมนซิตี้ของเรานะครับเสมอเชลซี สี่สี่ นะครับเสมอลิเวอร์พูล หนึ่งหนึ่ง เสมอสเปอร์ สามสาม และในนัดล่าสุดเมื่อคืนก่อนนะครับแมนซิตี้ก็บุกไปพ่ายแอสตันวิลล่าหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับตอนนี้แมนซิตี้ของเรานะครับก็ตกมาอยู่อันดับที่สี่ของตารางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในเกมนี้นะครับเรียกเลยว่าแมนซิตี้ของเรานะครับเป็นรองเจ้าบ้าน อย่างแอสตันวิลล่าอยู่พอสมควรเลยนะครับแม้ครึ่งแรกจะเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับแต่ว่าในครึ่งหลังแมนซิตี้ของเราก็โดนยิงหนึ่งประตูนะครับ เอาละครับมาดูข่าวสารที่น่าสนใจหลังเกมการแข่งขันกันนะครับว่ามีอะไรอัปเดตบ้าง มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกเป๊ปยอมรับวิลล่าเล่นดีกว่าสมควรชนะเรือแล้วเป๊ปกัวเดียล่าผู้จัดการทีมของแมนซิตี้นะครับยอมรับความปราชัยต่อแอสตันวิลล่าหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับชี้ว่าทีมของอูนาเอมิลี่เล่นได้ดีกว่าและสมควรชนะพร้อมแซงหน้าแมนซิตี้ขึ้นไปอยู่อันดับสามส่วนทัพเรือใบนะครับก็ตามหลังจ่าฝูงอาร์เซนอลเป็นหกคะแนนนะครับโดยในเกมนี้นะครับบอสก็ได้พูดถึงเกมนี้ว่าแอสตันวิลล่าทำได้ดีกว่าเราพวกเขาเล่นได้อย่างสุดยอดเราเจอปัญหาทั้งการทำเกมและความดุดันในหลายจังหวะใช่แล้วทีมที่ดีกว่าต้องชนะไปได้ เราเล่นด้วยความกระหายของเราแต่พวกเขาเล่นได้ดีกว่าเราดิ้นรนต่อสู้โดยเฉพาะในครึ่งแรกและครึ่งหลังก็ต่างออกไปโดยสิ้นเชิงคุณภาพในการผ่านบอลการเคลื่อนที่ในพื้นที่สุดท้ายเราไม่ได้ทำตลอดทั้งเกมพวกเขาแข็งแกร่งป้องกันได้ดีด้วยการเพรสซิ่งและความจริงที่ว่าเราไม่ชนะในหลายนัดหลังก็คือคุณภาพของพรีเมียร์ลีกนั้นซึ่งหลายทีมไม่ธรรมดาเลยนี่นะครับทางด้านบอสเป๊ปนะครับยอมรับอย่างอกลูกผู้ชายนะครับว่าแมนซิตี้นะครับ แพ้เพราะว่าวิธีการเล่นนะครับก็คือทางด้านแอสตันวิลล่านะครับทำได้ดีกว่าก็สมควรเป็นฝ่ายที่ได้รับสามแต้มและชนะไปนะครับและยังกล่าวทิ้งท้ายว่านี่แหละครับก็คือเสน่ห์ของพรีเมียร์ลีกนะครับทุกทีมในพรีเมียร์ลีกนั้นไม่ธรรมดานะครับการเจอทีมใดก็ตามนะครับเรียกว่าประมาทไม่ได้เลยจริงๆมาดูข่าวที่สองนะครับก็ยังเป็นข่าวของบอสเป๊ปนะครับเป๊ปบอกเรือต้องพิสูจน์ว่าเอาชนะคู่แข่งได้แม้ไม่มีโรดี้เป๊ปกัวเดียล่านะครับคุมแมนซิตี้แพ้สี่นัดรวดนะครับ ในเกมที่ไม่มีโรดี้อยู่ในทีมเป๊ปบอกเรือถึงเวลาต้องพิสูจน์ว่าต้องเอาชนะคู่แข่งได้แม้ในวันที่ไม่มีโรดี้แน่นอนนะครับว่าโรดี้คือคนสำคัญแต่เราต้องหาทางเก็บชัยชนะในวันที่ไม่มีเขาและนั่นคืองานของผมตอนนี้เราห่างจากฝูงหกคะแนนเราอยากอยู่หัวตารางมากกว่าแต่เราดันเสมอสามนัดติดและพ่ายในเกมนี้เมื่อคู่ต่อสู้เล่นได้ดีกว่าเราต้องยอมรับและมองไปที่เกมนัดหน้ากับลูตันทาวน์นี่นะครับทางด้านบอสเป๊ปก็ได้พูดถึงลูกทีมนะครับว่า จริงๆแล้วทางด้านโรดี้นะครับคือบุคคลคนสำคัญก็จริงนะครับแต่ว่าต้องทำให้เห็นว่าในวันที่ไม่มีโรดี้นะครับเราก็ยังสามารถที่จะเก็บชัยชนะได้นะครับซึ่งในเกมนี้นะครับโรดี้ก็ไม่ได้ลงทำเกมแดนกลางนะครับก็เลยทำให้ในแดนกลางของเรานะครับขาดคุณภาพไปพอสมควรเลยนะฮะซึ่งถ้ามองไปถึงอนาคตนะครับถ้าการที่เราไม่มีโรดี้สักคนหนึ่งถ้าเราไม่ชนะเลยนี่นั่นหมายความว่าโรดี้นี่คือแกนสำคัญเลยแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งสมมุตินะครับว่าโรดี้แขวนสตั๊ดไปหรือย้ายทีมไปนะครับ ถ้าแมนซิตี้ไม่มีเขาแล้วไม่สามารถชนะได้นั่นหมายความว่าคุณภาพทั้งหมดอยู่ที่โรดี้นะครับก็ต้องพิสูจน์กันต่อไปนะครับว่าในเกมใดก็ตามนะครับแม้ไม่มีโรดี้แมนซิตี้ก็สามารถเอาชนะคู่แข่งได้นะครับเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับแมนซิตี้ของเรานั้นถ้าเกิดว่าขาดกุนโดกันไปนะครับขาดเควินเดอบรอยน์ไปนะครับคุณภาพของทีมก็ลดลงแต่ว่าในซีซั่นนี้นะครับทางด้านกุนโดกันนะครับก็ได้ย้ายไปบาร์เซโลนานะครับส่วนทางด้านเควินเดอบรอยน์นะครับตอนนี้ก็พักรักษาอาการบาดเจ็บอยู่ดังนั้นภาระทั้งหมดนะครับก็เลยตกไปอยู่ที่โรดี้และในซีซั่นนี้นะครับบอกได้เลยนะครับว่าโรดี้นะครับคือบุคคลคนสำคัญของแมนซิตี้อย่างแท้จริง เอาละครับมาดูข่าวต่อมานะครับเป๊ปบอกทดลองแก้ปัญหานอกกรอบแต่ผลคือล้มเหลวเป๊ปกัวเดียล่าชี้แจงที่ทดลองใช้เซนเตอร์แบ็กอาชีพเล่นคู่กองกลางเบอร์หกเกมแพ้แอสตันวิลล่า หนึ่งศูนย์ เมื่อวันก่อนนะครับก็เพราะว่าอยากที่แก้ปัญหาการขับเคลื่อนเกมเมื่อโรดี้มิดฟิลด์ตัวหลักโดนแบนน่าเสียดายความเป็นนักวิทยาศาสตร์ศูนย์ลูกหนังของเขาพังไม่เป็นท่า ทางด้านเป๊ปนะครับ มาเหนือเมฆให้สองเซนเตอร์แบ็กอาชีพอย่างจอห์นสโตนกับมานูเอล อาคานจีเล่นเป็นคู่มิดฟิลด์เบอร์หกยิ่งไปกว่านั้นนะครับให้ลิโก้ลุยส์เล่นเป็นคู่เบอร์แปดกับฮูเลียนอัลบาเรสนะครับทรงบอลเรียกได้ว่าสู้ไม่ได้เลยกว่าหนึ่งชั่วโมงทำให้เป๊ปยอมรับความล้มเหลวในเกมนี้ส่งกองกลางอาชีพอย่างมาเตโอโควาซิชและมาเตอุสนูเนสลงใช้งานในนาทีที่หกสิบแปด เรียกได้ว่าโคตรดื้อเลยนะครับบอสของเราโอ้โหคือธรรมชาติของนักเตะ ในแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันจะมีคุณภาพที่แตกต่างกันออกไปพูดในฐานะแฟนบอลคนหนึ่งนะครับ ในเกมนี้นะครับก็เรียกได้ว่าก็คงจะขัดใจแฟนๆชาวเรือใบหลายต่อหลายคนนะครับรวมถึงแอดมินเลยนะครับที่ให้เซนเตอร์แบ็กมาเล่นเป็นกองกลางอาชีพเรียกได้ว่าโอ้โห ล้มเหลวและก็เละเทะไม่เป็นท่านะครับเกมที่ไม่ควรจะแพ้ก็ต้องมาแพ้สามแต้มก็หายไปเลยนะครับมาดูข่าวกันต่อนะครับเขาบอกว่าโรดี้เนี่ยคือผู้เล่นคนสำคัญแต่ว่าเมื่อไม่ได้ลงแข่งเราก็ต้องหาทางเอาชนะในเกมที่แบบไม่มีโรดี้อย่างคืนก่อนเราก็ลองให้มานูเอล อาคานจีเล่นกับจอห์นสโตน จอห์นสโตนถือว่ากระตือรือร้นอย่างน่าชื่นชมหลังจากเลี่ยงไปนานเขากลับมาและเล่นได้ดีเราตามหลังจ่าฝูงอยู่หกแต้มแล้วตอนนี้เอาจริงๆเราก็อยากอยู่หัวตารางแต่ทว่าฟอร์มที่เสมอมาสามนัดติดและยังมาแพ้ในนัดล่าสุดอีกปีนี้การหาทางเอาชนะเกมแบบต่างๆแต่ก็ติดหล่มนิดหน่อยก็ต้องหาวิธีกันต่อไปมันเป็นงานที่ผมจะหาทางแก้ปัญหาปรับการขับเคลื่อนเพื่อเอาชนะคู่แข่งไว้เมื่อทีมเข้าที่เข้าทางดีกว่านี้พวกกังขาจะต้องตระหนักเอง โอ้เรียกได้ว่าล้นจริงๆนะครับบอสของเราแต่ว่าก็อย่างว่าแหละครับเราไม่มีทางรู้ดีไปกว่า คนที่อยู่กับฟุตบอลทุกวันอย่างบอสเป๊ปหรือว่าผู้จัดการทีมนะครับก็คงจะเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งในตัวของนักเตะนะครับ เขาก็เลยลองทำทีมแบบนี้ดูนะครับแต่ว่ายังเหลือเกมอีกยี่สิบกว่าเกมนะครับยังไม่ต้องห่วงนะครับยังมีให้ลุ้นอีกหลายเกมนะครับก็ถือว่าลองผิดลองถูก ก็บอสเป๊ปของเราก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับว่า ชอบลองอะไรที่แบบ พิลึกพิลั่นที่ผู้จัดการทีมหรือว่าโค้ชทีมอื่นเขาไม่ทำกันนะครับก็คงจะยอมรับนะครับยอมรับสภาพเลยนะครับตอนนี้แอดมินเองก็ยอมรับสภาพนะครับเออมาดูข่าวต่อมานะครับสโตนเราซิตี้ใช้เกมเจอลูตันเป็นจุดเปลี่ยน comeback สู่เส้นทาง จอห์นสโตนปราการหลังของแมนซิตี้ยอมรับว่าผิดหวังต่อผลงานของทีมในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่ายังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับในนัดล่าสุดก็ยังไปแพ้แอสตันวิลล่า หนึ่งศูนย์ นะครับทางด้านจอห์นสโตนเขาได้บอกว่าเราต้องใช้ความเจ็บปวดความรวดร้าวที่เกิดขึ้นความรู้สึกแย่ๆสมองตื้อๆไม่ว่าจะแบบไหนก็ตามที่เกิดขึ้นกับเราเราต้องเปลี่ยนมาเป็นแรงจูงใจเปลี่ยนมาเป็นพลังเพื่อทำในสิ่งที่ถูกที่ควร นะครับเขายังกล่าวต่อว่าผมคิดว่าทุกคนมีความปรารถนาดังกล่าวเอาจริงๆเมื่อฤดูกาลก่อนเราเคยตกในสถานการณ์นี้ผมไม่คิดว่าเราหรือใครสักคนก็ตามควรตระหนักต่อสิ่งที่เกิดขึ้นก็ไว้วันพฤหัสมานั่งวิเคราะห์กันว่าเกมที่ผ่านมาเรามีอะไรผิดพลาดและถึงตอนนั้นอารมณ์ของผมก็คงจะสงบลง จะแพ้หรือชนะเราก็กอดคอทำมันด้วยกันคิดว่าเราทำทั้งหมดควรทำได้ดีกว่าเมื่อคืนผมยังเชื่อในตัวเราเสมอทั้งบุคคลหรือทีมก็จะเป็นโอกาสที่ดีในเกมต่อไปที่เราจะเจอกับลูตันทาวน์ในสุดสัปดาห์นี้เป็นข่าวที่เราต้องทำเรื่องที่เหมาะสมกับเส้นทางสู่ผู้ชนะตอนโซนะครับเขาได้กล่าวทิ้งท้ายว่าเราจำเป็นต้องไม่ลืมความรู้สึกนี้และไม่ลืมกลับไปไต่ตองมันด้วยใช้ความเจ็บปวดนี้เป็นแรงไปล่าความสำเร็จข้างหน้าคิดว่าบางทีอาจเป็นเรื่องที่ดีเพราะจะทำให้เราแกร่งขึ้นในฐานะทีมนี่นะครับจอห์นสโตนหลังจากที่เจ็บมานานพอสมควรนะครับ comeback กลับมาก็เล่นเป็นกองกลางเลยนะครับ ในเกมนี้จอห์นสโตนก็ถือว่าเรียกว่าทำได้ดีในระดับที่ควรจะเป็นแต่ว่าในเกมนี้เขาก็บอกว่าเขารู้สึกผิดหวังกับเกมนี้นะครับเราจะเอาความรู้สึกทั้งหมดเนี่ยไปลงที่ลูตันทาวน์ในเกมถัดไปไม่ว่าจะผิดจะถูกยังไงเนี่ยเราก็ทำมันด้วยกันทีมเราเนี่ยทำด้วยกัน นะครับนี่เป็นคำสัมภาษณ์ของจอห์นสโตนนะครับที่พูด ถึงเกมที่ผ่านมาและเกมที่จะมาถึงนะครับ เอาละครับสำหรับ อี พี นี้นะครับแอดมินได้นำข่าวสารต่างๆมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากเพื่อนๆพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าท่านใดมีความคิดเห็นประการใดสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ